เพื่อนๆสี่ขาของกระผม ใครที่มีฟันเป็นหินปูน และมีกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ยกมือขึ้น กระผม Nitnoi มีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆ รับรองฟันขาวสะอาด กลิ่นปากหอมน่ากอด น่าจะบอกให้ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกระผมด้วยนะครับ คุณแม่ สวัสดีเพื่อนๆของกระผมจิครับ
สวัสดีค่ะ น้อง Nitnoi และคุณแม่ก็จะมาสาธิตวิธีทำยาสีฟันกับยาสีฟัน ช่วยขจัดฟันให้ขาวสะอาดให้น้องๆนะคะ หรือว่าน้องหมาน้องแมว หรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ถ้าน้องๆให้เราแปรงฟันให้นะคะ มันก็ยาสีฟันตัวนี้ก็จะช่วยขจัดกลิ่นปากนะคะ โดยเฉพาะน้องๆที่มีกลิ่นปากไม่น่าพึงประสงค์ไม่น่ากอดว่างั้นเถอะเราจะมีวิธีทำอย่างไรนะคะ คุณแม่และน้อง Nitnoi ก็จะมาแนะนำง่ายๆค่ะทุกอย่างก็ทำมาจากธรรมชาตินะคะ ที่บ้านของเราก็หาง่ายๆค่ะเอาตามมาดูค่ะอันดับแรกเนี่ยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ก็คือสะระแหน่นะคะ ที่บ้านของเราก็มีแน่นอนค่ะเยอะแยะค่ะ ก็จะเอาประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะหั่นเล็กๆนะคะสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่เอาแก่ๆก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ มันจะได้หอมๆนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆก็นี่ค่ะ เป็นผักชีของอิตาลีเขานะคะ อิตาเลียนนะคะ ผักชีอิตาเลียนนะคะ ถ้าบ้านเราถ้าไม่มีก็นะคะ ผักตั้งฉ่ายนะคะ ใบแก่ๆที่ก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะคะ ใบแก่ๆจะได้หอมๆนะคะ ก็ในเครื่องบดนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องบดก็หั่นอันเล็กๆนะคะแม่ก็จะสาธิตให้ดูนะคะ อันดับถัดไปก็คืออันนี้ คนอค่ะ คนอเอาก็ประมาณช้อนชานะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเค็มเกินไปไม่ดีสำหรับน้องๆนะคะ คนอค่ะ ก็จะใช้ค่ะเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็นี่ค่ะน้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันก็เอาสองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านถ้าจะทำเยอะๆก็เพิ่มเข้าไปนะคะ เราจะได้ให้น้องๆกินทุกๆวันนะคะ กลิ่นปากเขาจะได้หอมนะคะ ฟันเขาจะได้ขาวสะอาดนะคะ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบดนะนะคะ เครื่องบดเนื้อหรือว่าบดต่างๆนะคะ ที่แนะนำไปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ใช้มีดหรือว่ากรรไกรนะคะ หั่นเล็กๆๆๆหรือว่าตัดเล็กๆๆๆนะ หั่นเล็กๆนะนะคะ เราจะได้บดเข้าไป อันนี้ก็จะสาธิตให้ดูหั่นๆก่อนนะคะ อันดับแรก อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะหั่นใบ อันนี้นะคะ ตั้งฉ่ายหรือว่าใบผักชีของอิตาเลียนนะคะ ก็ให้ได้สองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้หั่นก่อนนะคะ สู่วิธีหั่นก่อน See you can see it.
ก็ทำให้ละเอียดนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องบดนะคะ หรือว่าเอาไปตำก็ได้ค่ะตำใส่ครกนะคะ อันนั้นก็ยิ่งง่ายใหญ่เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านขี้เกียจหั่นนะนะคะ ไม่มีเวลาว่างั้นเหอะจะหั่นนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ ก็ใส่ครกนะคะ ใส่ครกนี่ค่ะ ก็ตำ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 นะคะ มันก็จะง่ายดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ พอดีน้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่นี่มันจะแข็งเป็นเมืองหนาวนะคะ มันไม่ใช่เมืองร้อนเหมือนที่บ้านเรานะคะ ก็จะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีน้องๆหลายตัวนะคะ ก็เพิ่มส่วนผสมเข้าไปนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ เวลาอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านเรานี้ มันก็เป็นน้ำอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นเมืองร้อน ถ้าเติมกลิ่น เนื้อเนื้อต่างๆนะคะ น้องๆก็จะได้ชอบนะคะ เขาจะให้เราแปรงฟันให้หรือว่าให้เขา กินเดี๋ยวเขาจะได้ชอบนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้แบบมีเกลือน้อยๆก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ One tablespoon baking soda เดี๋ยวก็จะปั่นนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้เพราะว่าที่บ้านของเรามันก็จะเป็นน้ำนะคะ คุณผู้คุณผู้ชมก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ มันจะได้เป็นก้อนๆแข็งๆนะคะอ่าน้องๆจะได้กินง่ายนะคะ หรือว่าหรือว่าไปแปรงฟันมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ คนนี้เขาชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเทใส่ ใส่กล่องหรือว่าใส่ขวดนะคะนะคะ ที่นี่ถ้าทิ้งไว้มันก็จะแข็งๆนะคะ มันก็จะแปรงฟันหรือว่าให้น้องๆกินง่ายขึ้นนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ ถ้าใช้แปรงฟันนะคะ ก็ทุกวันนะคะ เพราะว่า ฟันน้องๆจะได้ขาวสะอาดค่ะ ให้คุณผู้ชมดูสิให้คุณผู้ชมดูสิฟันสะอาดไหมฟันสะอาดไหม <laughs> ก็ที่แนะนำไปนะคะ ก็ แปรงฟันหรือว่าให้น้องๆกินนะคะ ทุกวันนะคะ ก็จะได้ไม่มีกลิ่นปากนะคะอ่ะ <laughs> พอทิ้งไว้มันก็จะแข็งอย่างนี้ค่ะ ก็จะแปรงฟันให้นิดหน่อย เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะคะ เพราะว่าที่บ้านคุณแม่นี่ก็จะหนาว มันก็ยังเป็นหน้าหนาวอยู่ค่ะแปรงสีฟันของน้อง Nitnoi นี่แข็ง ถ้าคุณผู้ชมทิ้งไว้ในตู้เย็นถ้าจะแปรงให้น้องๆนะคะก็ออกมาทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวมันก็จะแข็งเกินไปค่ะเป็นถ้าเป็นก้อนๆอย่างนี้ให้ให้น้องๆกินเลยนะคะมันก็จะง่ายค่ะติดมือแล้ว อ่ะ พร้อมยัง Nitnoi ติดมือแม่แล้ว ที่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  แปรงฟันจะได้ขาวขาวกลิ่นปากจะได้หอมหอมใช่ไหม Nitnoi ก็แปรงอย่างนี้ค่ะ ก็ค่อยๆแปรงนะคะ น้องๆบางตัวเนี่ยเขา จะไม่ชอบให้แปรงฟันนะคะ ก็ค่อยๆแล้วก็เอาขนม ล่อเอาว่างั้นเถอะ ถ้าเป็นบางตัวนะคะแต่สำหรับ Nitnoi เนี่ยเขาชินซะแล้วค่ะ อ่ะ รอยัง เอ้ยรอแล้ว คุณผู้ชมทางบ้านก็ลองนำไปใช้กับน้องๆดูนะคะรับรองเลยค่ะน้องๆจะได้ไม่มีกลิ่นปากและก็ฟันขาวสะอาดเหมือนน้อง Nitnoi นะคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะฟันของน้อง Nitnoi ค่ะ
ฟันขาว Nitnoi have to wait.